มาครับมาดูอะไร แก้วมังกรบ้าบอคอแตกปลูกมาห้าหกปีแล้วนะครับ เพื่อนเขาได้กินจน จนอิ่มแป้เลยนี่ลูกแรกนะครับลูกแรกเรามาดูกัน เนี่ยลูกแรกในชีวิต ปลูกมาห้าหกปีแล้วนะครับเพิ่งได้เป็นทีนี้เรามาดูกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าสีอะไร
สีขาว
อ้าวเสียไม่เป็นไรเสียก็กินได้นะครับ
เอากินที่ต้นเลย
เรามากินดู ว่าอร่อยไหม เป็นผลแรก โอ้
อร่อย
หวานมาก อืม อ่ะ อ้าว เจอไข่
เอา
<laughs> มีไข่ด้วยในบ้าน อืม
ว่าพวกกับแป้ง
โคตรอร่อยเลยครับ โคตรหวานมาก สงสัยมันสุกจนลืมต้น เอาพอ
บอก
นี่คือ
ฮะ
อืม โคตรหวานเลยครับไม่รู้พันธุ์อะไร
น่าอร่อย